อ่าแต่คันแรกเกียร์แตกก็ต้องเอาคันนี้ออกไปสุดท้ายก็ปลั๊กแมปหลุดแต่เราจะไปพูดให้ใครฟังหรอก มันพูดไม่ได้
อ่า
อ่าแล้วก็รับสภาพครับวันไมคอนหก speed ลูกสูบขนาดเก้าสิบหกมิล
อ่า
ระยะชักเก้ามิลตัวขี่ใครขี่เยอะสุดลูกเจ็ดเก้าเนี่ย
อืม
อยู่ดีๆข้ามมาขี่ลูกเก้าหก ผมกำลังตั้งใจทำอยู่ผมทำมันสำเร็จแล้วแต่เหลือแค่ว่าผมจะเอาออกไปให้ดูตอนไหนแค่นั้นเองก็ผมจะสร้างคันนี้ได้อะผมหมดเงินประมาณเกือบสี่สิบล้าน ผมซื้อเครื่องจักรทำเองหมดเลยผมไม่ได้ไปจ้างใครเลยแล้วบล็อกเครื่องยนต์ของผมไม่เหมือนใครแน่นอนแล้วไม่มีใครทำได้แบบผมแน่นอน
กูบอสกูกูจะทำให้เด็กมันดูเจ็บกูบอสกูกูจะทำให้พวกมึงดูเจ็บกูบอสกูกูแม่งโหดแม่งทุกอนูใครๆก็ต้องเรียกว่าลูกพี่แม่งทุกอนูเจ็บกูบอสกูกูจะทำให้เด็กมันดูเจ็บกู
เวลามัน บอกว่ามันน้อยมาก
มันน้อยจริง
มันน้อยมากแล้วการที่เราจะสร้างเครื่องยนต์เนี่ย
ๆครับ
มันไม่ได้ง่ายเหมือนปากพูดเนาะเราอยากได้อย่างนั้นเราอยากได้อย่างนี้มันบางทีมันขี่ออกไปพอเกียร์สองจุ่มปั๊บมันเข้าเกียร์สามได้มันก็พยายามไปใช่ไหมครับแล้วมันก็พยายามประคองรถให้ถึงเส้นนะครับ
อืม
แต่ว่าก็อย่างที่บอกว่ามันก็เกิดอุบัติเหตุ run แรกที่คันนี้ขี่ก็เกียร์ขาดไปเลย
ครับ
เกียร์มันแตกออกจากกันไปเลยก็ ก็รับ
หลังที่สองก็เปลี่ยนรถ
รับสภาพ
ครับ
แล้วอันนี้คือแข่งแล้วอันนี้คือแข่งแล้ว แล้วก็ run ที่สองเนี่ยเราได้เปลี่ยนรถ
ครับ
เพราะว่าคันแรกเรารู้แล้วเกียร์แตกแล้วเราพอใส่เกียร์สองแล้วเราเขียนให้มันดังกัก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 แล้วพอ run ที่สองเนี่ย run นั้นเท่ากับเราชนะบายทั้งวันเนาะ พระเจ้าพัดพัง
เขาเรียกเป็น D ดี เอ็น เอฟ
เขาเรียก ดี เอ็นเอฟใช่ไหม
เขาเรียกว่าก็คือสังคัดทางนั่นแหละว่าง่ายๆไม่ไม่ได้วิ่งจบการแข่งขัน
อ่า อ่าไม่ได้วิ่งจบการแข่งขันก็คือเป็นเหมือนชนะบายอ่ะ
ครับ
อ่านั่นแหละแล้วก็พอ run ต่อมาก็คือได้ไปวิ่งกับ อ่าพี่บอม
มาบอมลังสิต
อ่าไปวิ่งกับพี่บอมพอไปวิ่งกับพี่บอมพี่บอมก็เดินมาคุยนะ
ครับ
ก็บอกโอ้สจแม่งมาเจอสจเฉยเลยอะไรเงี้ยอ่าแต่ตอนนั้นอ่ะเราก็มั่นใจในรถคันที่สองของเราในระดับหนึ่ง
ครับ
แต่พอเราวิ่งออกไปเนี่ยปรากฏว่าปลั๊กแมปหลุด
อืม
วันนั้น หัวฉีดปลั๊กหัวฉีดบังมีปัญหาใช่ไหม
ปลั๊กหัวฉีดบังขาดสายหัวฉีดขาด
ของเราไม่ขาด
พอแล้วเป็นไง
ของเราหลุด
หลุดออกมา
หลุดออกมา ไอตัวบังโคลนตัวหลังเนี่ย
ครับ
มันไปถูเพราะว่าปลั๊กแมปเราอยู่อย่างนี้
อ่า
มันไปถูแล้วทีเนี้ยเรือนเรือนเรามันเอียงอยู่อย่างเงี้ย
ครับ
มันไปถูหลุดออกไปเลย เออมันเลยกลายเป็นวันนั้นรถไม่ดับนะถ้าไปดูดีๆอ่ะ
ครับ
มันพอมันบิดมันไม่ได้อ่ะบิดไม่ได้แต่ยกคันเร่งมันก็ตับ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 ปกติบิดแล้วก็บอกบิดแล้วก็บอกวันนั้นน่ะคือแมปหลุด
โอ้
พอกลับมาเสียบแมปใส่ขี่ไปได้ปกติ คือวันนั้นซวยวะ
ครับ
ต้องบอกเลยว่าซวยก็คันที่สองก็คือรถคันนี้เนี่ยแหละ
ครับ
แต่คันนี้ไม่เคยมีปัญหาเลยเกียร์ไม่เคยแตกเลยก็คือถ้าบอกว่าเป็นรถที่พร้อมกว่าคันแรก
อืม
แต่ไม่แรงเท่าคันแรก
อ๋อ
คันแรกแรงกว่า
คันแรกแรงกว่า
คันแรกแรงกว่า ใช่คันแรกคือถ้าเรามองอะเสียงเสริงการเดินของรถเวลาเรา test เดี๋ยวเรารู้เลยมันชัดกว่า
ครับ
ในระดับหนึ่ง ถ้าตีถ้าวิ่งคู่กันผมคิดคนขี่คนเดียวกันก็น่าจะมี สามพัน รถอะ
อืม
กินกัน
ไอโยอยู่ผมลุงเองนะครับ วันนี้จะมาแนะนำโช้คอัพ โอ เค ดี นะครับ ปรับ สาม จุดในตัวโช้คอัพ โอ เค ดี Pro วัน ตัวนี้ยกระดับมาพร้อมเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด ตอบสนองความนุ่มนวลฟังก์ชันเด่นของโช้ค Pro วัน โช้คแก๊สไนโตรเจน เพิ่มความเสถียรในสภาพถนน ปรับ preload สปริงเพิ่มความแข็งได้ตามต้องการ ปรับ rebound ได้ถึง ยี่สิบสี่ ระดับ รองรับการใช้งานทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นรถ drag bike รถอวตารก็สามารถรองรับ ปรับ compression ได้ถึง สิบสอง ระดับเพื่อควบคุมการยุบตัวของโช้ค ลูกสูบเป็นแบบ Progressive Valve ตอบสนองความนุ่มนวลทุกการทำงาน โครงสร้างวัสดุแข็งแรงด้วยเทคโนโลยี forged ระบบระบายความร้อนของน้ำมันถูกพัฒนาใหม่ช่วยยืดอายุการใช้งาน น้ำมันโช้คเกรดพรีเมียมคุณภาพสูงสุด สปริงถูกออกแบบเพื่อความนุ่มนวลและใช้งานง่ายขึ้น ตัว sub tank โลโก้ โอ เค ดี ยิงเลเซอร์เพื่อความสวยงาม แกนโช้ค สิบห้า มิล แข็งแรงและนุ่มนวลทุกการใช้งาน โช้คอัพ โอ เค ดี รับประกัน หนึ่ง ปีเต็ม โช้คอัพ โอ เค ดี Pro วัน ตอบโจทย์สายขับขี่ตัวจริง ที่ต้องการสมรรถนะและปราณีตในทุกรายละเอียด สั่งซื้อได้ที่แฟนเพจลุงเอ็กซ์ มาจากช่องทางลุงเอ็กซ์ลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะ Let's go
เราก็เลยเลือกคันนี้เป็นคันรอง
ครับ
อ่าแต่คันแรกเกียร์แตกก็ต้องคันนี้ออกไปสุดท้ายก็ ปลั๊กแมปหลุดแต่เราจะไปพูดให้ใครฟังหรอก มันพูดไม่ได้
อ่า
อ่าเราก็รับสภาพครับมันก็ตามนั้นแหละขี่ป้าดออกไปออกไปแล้วออกไปอย่างออกไปอย่างเท่เลย
เรียกว่าออกตัวไปแล้ว
ออกออกพุ่งไปเลยอ่ะบ้าเอ้า ก็รับสภาพ
ครับ
ใช่ครับรับสภาพก็รถคันนี้ก็อย่างที่บอกก็พอมันใช้งานร่วมกันผมก็จะมีในเรื่องของการอ่าถ้าเป็นตารางการดูเนาะ ที่อยู่หน้าจอยังพูดไม่หมดเนาะ
ครับ
ก็จะมีในเรื่องของ exhaust temp ด้วย
อืม Exhaust Point
exhaust temp คือคืออะไรคือเราจะดูว่าการจุดระเบิดของเราเนี่ยมันสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์
ครับ
มันร้อนเกินไปไหม
อืม
หรือมันจุดระเบิดเย็นเกินไปไฟอ่อนไฟแก่เราจะอยู่ที่ exhaust temp
อ๋อ
ใช่ครับ exhaust temp ก็จะฝังอยู่ที่คอท่อเหมือนกันมันจะเป็นอันเล็กๆนะครับก็
อยู่ข้างๆกับ โอ ทู
ใช่ถ้าสายทำรถยนต์จะรู้กันดีอยู่
ครับ
ใช่แต่ถ้ามอเตอร์ไซค์น่าจะไม่รู้กันหรอกนะครับว่าเซ็นเซอร์แต่ละตัวมันมีหน้าที่อย่างไรบ้าง โช้คหลังเราใช้เป็นโช้ค Profender X Series ในการแข่งขันนะครับแล้วก็ส่วนวงล้อเนี่ยเราใช้เป็นวงล้อ S ตอง
ทำไมต้องเป็นคาร์บอน
เพราะว่ามันเบาและแข็งแรง
อือหือ
และสวย นะครับสำหรับซีรีส์นี้ที่ S ตองออกแบบมาผมบอกเลยว่าถูกใจวัยรุ่นมากสวยมากผมก็ใช้ในรถแข่งอยู่
นี่เข้าเข้ากับลายรถด้วยเลยนะ
ใช่ครับก็ต้องบอกเลยว่าตอบโจทย์มากนะครับผมส่วนท่อไอเสีย
ท่อไอเสียเป็นของใคร
เราก็จะใช้เป็น ของน้าฟางส้มเต้ง
โอ้ย
เป็นท่อเอ็น
เอ็น บี Shop
บี Shop ใช่หลายๆคนก็ถามว่า ท่อกี่นิ้วนะครับลำกลางผมใช้สองนิ้วครึ่ง ส่วนปลายออกผมใช้สามนิ้วนะครับส่วนคอตรงนี้ประมาณสองนิ้วสอง สองเอ้ยสองนิ้วสี่ หรือสองนิ้วห้า สองนิ้วสี่ครับประมาณเนี้ย คอท่อถ้ามองไปก็เห็นอยู่แล้วใหญ่มากประมาณสามนิ้ว
ครับ
ใช่ผมจะใหญ่บีบเล็กบีบผมจะทำเป็นเป็นสูตรของทางร้านนะครับก็แล้วแต่ว่าแต่ละคนเขาจะชอบยังไงใช่
คันนี้นี่นอกจากระบบดีแล้วยังมีมีมีบลูทูธ สำหรับมอนิเตอร์
ใช่ครับ
ตัวขี่
ใช่ก็คือ
แล้วที่รถก็ยังมี
บลูทูธเนี่ยสำหรับทีม ทีมทีมทีม
อ่า
service เนี่ยเราจะดูจากแท็บเล็ต
ครับ
ส่วนตัวขี่เนี่ยเขาจะดูจากหน้าจอก็สามารถมาดูได้ ผมก็จะเปิดให้ดู แล้วก็จะไล่ค่าหรือว่ามันจะมีค่าต่างๆในหน้าจอเนี่ยว่าจะมีอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็น วัดรอบเอ่ย exhaust temp เอ่ยหรือว่าค่าอะไรเอ่ยค่า lambda ค่าวัดแบตเตอรี่วัดอะไรเงี้ยมันจะอยู่ตรงนี้ค่าวัดรอบก็จะอยู่ประมาณนี้อะไรเงี้ยครับก็จะมีลักษณะประมาณนี้ตัวขี่ก็จะไม่มีการหลงรอบ เวลาถึงรอบเตะมันก็จะมีไฟ shifter แสดงเตือน
มีไฟชิคให้ด้วย
ใช่ มีไฟ shifter แสดงเตือนว่า เอ้ย shift right shift right แสดงเตือนปั้ง เขียวแล้วแดง เขียวแล้วแดงเนี่ย ถ้าเขียวเนี่ยคือเตรียม ถ้าแดงเนี่ยคือเตะ
อ่า
อะไรประมาณนี้ เตะก็ไม่ต้องไปกำคลัตช์กำเลยเลย เพราะเราก็มีระบบ shift ตรง shifter อยู่แล้วนะครับ shifter เขาทำงานยังไงก็เขาจะอยู่กับขาเกียร์ครับ เวลาเราเตะไปโดนจุดปั๊บเนี่ยเขาจะคอยตัดตัดตัดไฟ
ตัดคอย
ไม่ให้มันจุด แล้วพอจังหวะเราตัดคอยไฟปั๊บเนี่ย มันจะมีช่วงที่เกียร์เนี่ยมันมันมันเลือกไปไม่ครบ มันก็จะสามารถเข้าเกียร์ได้นะครับผมประมาณนี้ในหลักการของการทำ shifter หรือถ้าน้องๆขี่รถอยู่จากทางบ้านน้องๆก็ลองขี่ไปดูแอนยกคันเร่งใส่เกียร์ยกคันเร่งใส่เกียร์แล้วไม่กำคลัตช์มันจะเป็นประมาณนั้นเลยครับมันจะมีช่วงจังหวะหนึ่งที่สามารถใส่เกียร์ได้
อืม
นะครับสำหรับรถคลัตช์แล้วถ้าสมมติว่าเวลาเราจะถอนคันเร่งใช่ไหมแล้วก็ต้องถอนคันเร่งต้องเบิ้ล
ต้องทำไง อืม
เบิ้ลแล้วถอนเบิ้ลแล้วถอนเบิ้ลแล้วถอน อ่าแต่ถ้าสมมติว่าเราใส่เกียร์ไปข้างหน้าเราก็ยกแล้วใส่ยกแล้วใส่ยกแล้วใส่ใช่ครับยกใส่เบิ้ลถอนนี่อยู่แค่นี้ครับขี่รถถ้าใครขี่รถทางเรียบจะรู้กันดีอยู่
อืมอืม
ว่ามันมันทำยังไง
ครับ
อะไรประมาณนี้นะครับคอยไฟก็ใช้เป็นระบบคอยไฟ เอ็ม เอส ดี
อ่า
ใช่ เอ็ม เอส ดี แล้วก็นั่นแหละครับ
เป็น smart coil
smart coil ถูกต้อง เครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์ push rod one micron หก speed ลูกสูบขนาด หกสิบหก มิล เฮ้ย เอาใหม่
โกงลูกอีกแล้ว
เอาใหม่
เนี่ยเราหมกหมกหมกชีสนะ
อ่า ลูกสูบขนาด เก้าสิบหก มิล
อ่า
ระยะชัก เก้า มิล
โอเค
งงไหม
เข้าใจครับ
ก็หลายๆคนเขาจะใช้ชัก
บางคนบอกว่าเราชักสิบหกชักสิบแปด
ไม่ใช่ รถผมรถผมชักเก้า
เท่าไหร่ ชักเก้านะ
ใช่ครับระระยะชักเก้ามิลและหลายๆคนจะบอกว่าเอ้ยทำไมสจย้ายแข้งย้ายอะไรขนาดนี้ทำไมถึงไม่ใช้ชักยาว
ไม่ใช้เกียร์ ครับ
ผมเป็นคนไม่ชอบรถชักยาว ผมเป็นคนชอบรถชักสั้น
ครับ
ผมเคยทำรถ open สมัยนานแล้วก็พวกหลักเดิมอะไรเงี้ย
ครับ
มันทำชักยาวแล้วมันได้หัวคันเร่งมันได้อะไรดีอะแต่ในความรู้สึกในการขี่เนี่ย มันเนื้อคันเร่งท้ายมันไม่ค่อยมี
อืม
ผมเลยไม่ค่อยชอบรถชักยาว
ครับ
ผมก็เลยทำในสเปคว่าอ่ะผมทำลูกเก้าหกชักเก้ามิลพอ
ครับ
สู้ได้ก็สู้สู้ไม่ได้ก็ผมก็สู้ในเท่าที่ผมมี แต่แรงม้าผมก็ค่อนข้างเยอะอยู่
ก็เริ่มเริ่มเยอะอยู่
สำหรับรถเก้าหกชักเก้านะ
ครับ
ก็ถามว่าเยอะไหมผมก็ วันนั้นที่ผมมีไปก็ม้าอยู่ระหว่าง แปดสิบถึงเก้าสิบ ตัวแล้วกัน ผมบอกไปวันนั้นนะในวันนั้น ในวันนั้นเพราะผมทอนแรงม้าลงมา
แล้วซึ่งหลังจากการแข่งขันแล้วเราก็มาเก็บรายละเอียดรถ
ใช่ครับ ต้องครับเก็บรายละเอียดรถ
ปรับระบบเพิ่มเติม
ใช่
น้องๆ เอฟ ซี ถามมาเยอะนะครับสจว่าปีนี้มีแบบว่าเอาออกมาใช้แสง ให้
ปีนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ลงในรุ่นแข่ง
ครับ
แต่อาจจะเอามาซ้อมเอามา test อาจจะเอามาถ้าเขาเปิดรุ่นแข่งเล็กๆที่ไม่ได้เดิมพันอะไรมากมายน่ะที่มันจะต้องใช้เงินสมัครเยอะๆ
ครับ
ผมอาจจะเอาไปวิ่งในรุ่นให้ดูแต่ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่ผมขยับขยายย้ายโรงงานอะไรหลายๆอย่างแล้วผมรันงานเยอะ
ครับ
มันก็เลยกลายเป็นว่าเดี๋ยวผมขอเคลียร์เรื่องโรงงานให้จบอีกสักเดือนสองเดือนก่อนแล้วเดี๋ยวถ้ามีรุ่นเนี่ยแข่งอ่ะเดี๋ยวผมจะไปวิ่งให้ดูว่าไอ้เครื่องเจนเนี้ยที่ผมทำออกมาเนี่ยมันวิ่งได้นะ
ครับ
แต่เพียงแค่ว่า หนึ่งเลยอ่ะมันอ่อนซ้อม มันตัวขี่ก็ไม่ค่อยได้ซ้อม ตัวขี่เคยขี่เยอะสุดลูกเจ็ดเก้าเนี่ย
อืม
อยู่ดีๆข้ามมาขี่ลูกเก้าหก แรงม้าจากเคยขี่เต็มที่หกสิบ
สิบกว่า
หกสิบกว่าหกสิบปลายๆเงี้ย มันมาขี่เก้าสิบเงี้ยมันผมบอกเลยว่า
ไม่ไหวไม่ไหว
รถมอไซค์ที่ body ขนาดนี้แล้วม้าเยอะมากๆเนี่ยมัน มันขับยากนะครับ ก็อย่างที่บอกกับใครอยากขับสกิดลุงเอ็กซ์มาได้เลยนะครับจะเป็นพี่แบงค์หรือว่าพี่อาร์มระยองหรืออะไร
ต้องต้องบอกก่อนเลยว่าตอนนี้พี่แบงค์บุญหอนี่ top form มากเลยนะแล้วก็น้ำหนักดีมากด้วย
ฟิตมากเลยนะ แล้วพี่แบงค์บุญหอมรู้สึกว่าจะชินกับเกียร์ เค อาร์ ด้วยนี่ คันนี้คันนี้เป็นระบบหก speed เกียร์ เค อาร์ นะครับผมบอกเลยที่ยัดอยู่ในเวฟนะครับ
ครับ
ระบบคลัตช์เป็น เค อาร์ ทั้งชุด นะครับเป็นคลัตช์ เค อาร์ ทั้งชุด ซึ่งตอนแรกผมจะใช้คลัตช์พวก ซี อาร์ เอฟ แต่ว่าผมมองแล้วอะไรน่าจะลำบาก
ครับ
ก็เลยหาอะไรที่มัน service ง่ายๆใน เค อาร์ เปิดมานี่หรือเปลี่ยนแผ่นได้เลย นะครับประมาณนั้น
ก่อนจะไปฟังเสียงเครื่องเดี๋ยวเราฝากถึง เอฟ ซี แฟนคลับสจก่อนดีกว่าเพราะว่านานแล้วไม่ได้ถ่ายคลิปน่าจะคิดถึงพี่สจกันเหลือเกินออดอ้อนเหลือเกินอยากจะเจอ
อ๋อ
เมื่อไหร่จะได้เจอฮะ
อ๋อนี่ก็ ผมเนี่ยตอนนี้ก็ลงคลิปอยู่เรื่อยๆนะแต่ว่าจะไม่ได้หนักเหมือนแต่ก่อนจะลงคลิปแบบบางๆนะครับก็พยายามกลับมาทำคลิปอยู่เพราะตอนนี้งานเยอะมากๆนะครับอย่างที่ผมบอกว่าผมไม่ได้ทิ้งหรอกเรื่องการทำคลิปเรื่องเอฟซี
ตอนนี้ต้องดูแลโรงงานคนเดียวด้วย
ใช่ มันลูกน้องมันเยอะมันต้องจ่ายเงินเดือนอ่ะ
ครับ
เราก็ต้องอิงในจุดที่มันสร้างรายได้ให้เราได้ก่อนนะครับแต่ผมไม่ทิ้งแน่นอนเรื่องคนดูผมรัก เอฟ ซี ทุกคนเหมือนเดิม
ครับ
ใครที่รักผมผมก็รักตอบใครที่ให้ใจผมผมก็ให้ใจตอบนะครับ
ครับ
อะไรประมาณนี้ผมก็พยายามทำเต็มที่ในในที่ผู้ชายคนหนึ่งจะทำได้อะ
มีเร็วๆนี้เราจะมีทริปอะไรเดี๋ยวให้น้องๆได้มา
เพื่อเอฟซี
ขับรถมาหามาเที่ยวบ้าง
วันที่สิบห้าเดือนหน้า
สิบห้าเดือนหน้า
เจอกันเลยน้ำตกเจ็ดสาวน้อย
ชัดเจนแล้วนะ
ใช่สิบห้าเดือนหน้า
ต้องเจ็ดสาวน้อย
น้ำตกเจ็ดสาวน้อย
ดีอันนี้ เอฟ ซี ถามมาเยอะ
ทริปห้าสิบเจ็ดมิล
อ่า
โกงได้แต่ถ้าอยู่หัวกูลื้อแค่นั้นแหละกูมีเครื่องมือวัดจ้ะ
เออ
แล้วก็แจกเยอะด้วย
แต่มีมีของรางวัลแจกด้วย
มีของรางวัลแจกด้วย
มีอะไรบ้าง
ผม list ไว้ให้ใน ในโพสต์แล้วเดี๋ยวรอเลยไม่เกินอีก
ครับ
สองสาม วันหลังจาก on air คลิปเนี้ยผมจะโพสต์เลยใช่แล้วก็วันที่ สิบห้า เจอกันได้เลยก็จะมีทีมงานหลายทีมนะครับที่ไปก็จะมี
ครับ
First Survey ช่างสารช่างเดชหรือว่าจะเป็นทีมงานสุพรรณ
ครับ
ทีม Lung X
ครับ
นะครับทีมวิทย์ลาบินทา
อือฮึ
อันหลาลีคือทีมใหญ่อะ
ครับ
คือแต่เป็นเวฟห้าเจ็ดอะ ก็คือต้องบอกว่าไม่อันตรายครับมองหน้ากันเลยได้เลยครับผมมองหน้ากันได้เลยอ๋อ
อยู่ที่ตัวขี่แล้วนะ
ใช่ประมาณนั้นครับเดี๋ยวรอดูว่าทริปของเราจะสนุกขนาดไหนแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเราไปกับทีมสุพรรณยุทธยานี่คือสระสระบุรีสุพรรณยุทธยานี่คืออบอุ่นทุกปี
อ่า ครับ
อบอุ่นทุกปี
แล้วฝากถึงกิจกรรมทริปผีตาโขนด้วยฮะ เพราะว่าไอ้สตองเราก็มีมีร่วมทั้งน้ำตกอยู่แล้ว มีของไปแจก
ใช่ไหม
มีเสื้อ มีร่ม มี
อ่า
สติกเกอร์พวงกุญแจ แล้วก็ผีตาโขนด้วย เพราะว่าก็เดือนหน้าแล้ว
ได้กิจกรรมเอสตองก็แจกเยอะนะ
ปลายปีใช่
แจกเยอะด้วยแล้วก็ฝากด้วยนะครับก็สนับสนุนหลักโดย S ตองนะครับผมเหมือนเดิมแล้วก็สำหรับใครที่ติดตามคนนี้อยู่นะครับก็อยากจะบอกว่าอย่าเพิ่งผิดหวังนะครับอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งรู้สึกว่าเอ้ย รอชมแล้วจะไม่ได้เห็นในสิ่งที่ผมตั้งใจทำให้ทุกคนดูผมกำลังตั้งใจทำอยู่ผมทำมันสำเร็จแล้วแต่เหลือแค่ว่าผมจะเอาออกไปให้ดูตอนไหนแค่นั้นเองแต่ถ้าถามว่าผมต้องการไปเอาชนะใครหรือต้องการเป็นที่หนึ่งในรายการผมไม่ได้รู้สึกต้องการแบบนั้นแล้วเพราะว่า จุดที่ผมหายไปเนี่ยแล้วผมไม่ได้เอามาลงมาทำต่อเนี่ยผมมีปัญหาในเรื่องของทุนทรัพย์
ครับ
นะครับเพราะว่ามันหมดเยอะมากรถสองคันเนี่ยผมหมดเกือบสองล้าน นะครับอันนี้คือเฉพาะเงินที่ผมเอามาลงทุนในการทำรถ
ครับ
ไม่รวมเครื่องจักรที่ผมซื้อมาทำเอง
ซื้อมาทำรถอีกต่างหาก
ใช่กว่าผมจะสร้างคันนี้ได้อะผมหมดเงินประมาณเกือบสี่สิบล้าน ผมซื้อเครื่องจักรทำเองหมดเลยผมไม่ได้ไปจ้างใครเลยแล้วบล็อกเครื่องยนต์ของผมไม่เหมือนใครแน่นอนแล้วไม่มีใครทำได้แบบผมแน่นอน เพราะว่ามันมีที่ทำที่เดียว ทำเอง
ครับ
ใช่ไม่เหมือนใครแน่นอนก็หน้าตาจะประมาณนี้แรงได้ต้องสวยด้วย
อืม
ใช่ครับประมาณนี้ก็ฝาก เอฟ ซี ว่าอย่าเพิ่งท้อเดี๋ยวจัดให้ดูวันไหนก็วันนั้นแหละรอดูไป นะ
ก่อนสิ้นปีแล้วกัน
ก่อนแน่นอน
แน่นอน
รอดูเลยเลขกงเลขเก้าเลยอะ เดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวไปทำให้ดูดีกว่าใช่ครับว่าจะเป็นยังไงเอาข้อมูลเก่าเลยยังไม่ต้องพัฒนาเจนใหม่เลยเดี๋ยวข้อมูลเก่าวิ่งให้ดูเลย
ครับ ครับ
ได้ครับประมาณนี้
เราไปฟังเสียงเครื่องยนต์กันเลยดีกว่า
ได้เดี๋ยวเราคนดูอยากฟังเสียง
ใช่
รถคันนี้เป็นระบบสตาร์ทมือ
หันหน้าเข้าพูดไป
โอเค ระบบสตาร์ทมือก็
ต้องจับแบบนบีดไหม
ใช่ต้องจับช่วยกันมันจะสั่นๆนิดหน่อยเพราะลูกสูบมันใหญ่เราไม่ได้ใส่ balancer อีกที อันนี้
ให้พี่อยู่
ประมาณนี้ครับ มันดังมากนะครับรถอ่ะผมบอกเลย มันดังแบบข้างบ้านด่า เสียงนี่โอ้โหบิ๊กไบค์นี่ไม่ใช่นะใช่หลายๆคนเนี่ยงงว่าเสียงเดินเบาเท่จังไม่เหมือนใครแน่นอนนะครับมันอยู่ที่คนจูน ใช่ก็หน้าตาเป็นอย่างนี้เนี่ยให้พามาดู
มาดูมิเตอร์เนี่ย
เนี่ยเมื่อกี้ ก็มันก็จะบอกเลยอันนี้ก็คือวันไมคอนนะครับเป็นโรงงานของเราเมื่อกี้วัดรอบมันจะวิ่งบึ๊บบึ๊บบึ๊บถ้าเมื่อกี้เห็นเนาะประมาณนี้
แล้วทำไมเราใช้รอบเครื่อง
หมื่นสี่
เท่าไหร่อะ
limit หมื่นสี่
เอาก่อนปิดคลิปก็บอกเลยแล้วกันว่าผมใช้ rev limit อยู่ที่ หมื่นสามพันห้าร้อย ในลูก เก้าหกชักเก้า ใครใช้ได้เท่าผมไหมก็ผมถึงบอกไงว่าออกตัวไม่ต้องคุยกันหรอกแต่ถ้าสองสามเดินได้เดี๋ยวรู้เลยท้ายเกียร์แต่ว่ามันเนาะ
รอชมเดียว
ใช่รอชมดีกว่าโอเคครับผม
ลาก่อนนี้ไป let's go
ทุกสนามไม่ต้องถาม we'll kill this shit อย่ามาย้ำหนึ่งในสาม we'll kill this shit King Brad we'll kill this shit King Brad we'll kill this shit.